สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่เกิดปีฉลูทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Bowe หกสิบสี่ Tarot Channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ คลิปนี้นะคะตามสัญญานะคะ ก็คือว่าดวงครึ่งปีหลังของชาวปีฉลูจะเป็นยังไงนะคะ เวลาก็ผ่านไปเร็วมากเลยเนาะ แป๊บเดียวก็ครึ่งปีแล้วนะคะ น่าตกใจนะคะ เอาล่ะ คลิปนี้จะเป็น general reading นะคะ เป็นทุกอย่างเลยในนี้ งานเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ หรือว่าการเรียนนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะ อ่า เดี๋ยวหมอโบจะขอเปิดไพ่ก่อนนะคะ ให้กับเพื่อนๆที่เกิดปีฉลูทุกคนนะคะ ทุกช่วงอายุนะ แล้วก็ทุกๆเพศทุกๆวัยนะ ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยจะต้องเป็นเฉพาะผู้หญิงเหรอ ช่องนี้ไม่ใช่นะคะ ดูได้ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ ไม่ได้ว่าจำกัดว่าคุณจะต้องเป็นเพศไหนอายุอะไรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเข้ามาที่ดวงของชาวปีฉลู ขอเปิดไพ่ประจำครึ่งหลังของปีฉลูนะคะ จนตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้จนถึงสิ้นปีเลยนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ โอเค ไปกันเลย ว้าย หนึ่งเหรียญ ดีใจด้วย <laughs> หนึ่งเหรียญ King of Wands อื้อหือ The Empress ค่ะ ปังมากค่ะ ปังไม่ไหวอะค่ะ <laughs> The Empress นะคะ เงินมาเราก็ดีใจอะเนาะ Queen of Wands Ace of Pentacles สิบคทา Temperance Hierophant นะคะ เดี๋ยวจะเลื่อนกล้องให้นะ Devil ก็มา หนึ่ง สอง สาม สี่ Queen of Cup ค่ะ ใบสุดท้าย อ่ะ ขอเสริมอีกสามใบแล้วกันนะคะ คำแนะนำจากจักรวาลนะ ขอขยับกล้องนะคะ โอเคนะคะ ไพ่สำหรับนี้เขา มันกว้าง มันกว้างนิดนึงนะคะ ก็เลยหน้าจอแคบนิดนึง ใครที่เสียงเบาก็กดเสียงเพิ่มเอานะคะ หรือว่าใส่หูฟังเอานะ Temperance ขึ้นสองใบเลยอะค่ะ คุณจะต้องมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ ในช่วงครึ่งหลังนี้นะคะ Seven of Cups ว้าว Nine of Cups ขอพรอะไรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ อ่า ขอเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศสามใบนะคะ เขาอัดไพ่เยอะๆเพราะว่าครึ่งหลังนะคะ หลายเดือน Energetic Movement Relax Relaxation Capital to Love เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆอ่านไปนะ สำหรับชาวปีฉลูเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะ คอมเมนต์ได้นะนะคะ ระบายปีที่ครึ่งแรกที่ผ่านมาดวงเราเป็นยังไง เจออะไรมาอย่างนี้นะคะ ไพ่ประจำตัวดีมากเลยนะคะ สำหรับสาวกปีฉลูค่ะ Ace of Pentacles นะคะ คุณจะเห็นว่า มีหนึ่งเหรียญนะคะ โอกาสโชคลาภนะคะ ความสำเร็จชื่อเสียงนะคะ ในครึ่งปีหลังนี้มันเป็นของคุณ ไพ่ประจำตัวของคุณคือหนึ่งเหรียญนะคะ ความมั่งคั่ง ความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ ชื่อเสียงโชคลาภเกิดขึ้น โอ้ยดีจังเลยค่ะ ตามมาด้วย The Empress นะ ไพ่แห่งความร่ำรวย ความสุข ความสบาย นะคะ ก่อนที่เราจะไปลงลึกกันนะ หมอโบขออ่าน inner ของชาวปีฉลูก่อนนะคะ inner ของชาวปีฉลู เพราะบางคนอาจจะเพิ่งเข้ามา เราจะได้ดูตัวตนบางคนเป็นสายส่องนะคะ ตัวตนของชาวฉลูเป็นยังไง บุค บุคลิกแล้วก็นิสัยนะคะ จะเป็นคนที่แบบว่า มีแผนนะคะ เป็นคนที่มีแบบมีแผนในการดำรงดำรงชีวิตนะคะ อย่างราบรื่น ค่อยๆแบบ ค่อยๆเป็นไปอย่างช้าๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็เป็นนักปฏิบัติ แล้วก็ชอบลงมือทำนะคะ แล้วก็ละเอียดในการวางแผนนั่นแหละ เป็นคนที่ชอบแบบบางครั้งกังวล วิตกกังวล หรือให้ความสนใจในเรื่องของคนอื่นมากกว่าตัวเอง มีความมานะอดทนนะคะ แล้วก็ชอบ คือมี passion ในการรับฟังคนอื่นได้ดีพอสมควรนะคะ แล้วก็ยอมรับ แล้วก็แบกภาระหน้าที่ต่างๆไว้กับตัวเองมากกว่าที่จะร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะแสดงมีอีโก้นิดนึงนะเนี่ย อีกหนึ่งด้านนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างดื้อ ดื้อเงียบ เมื่อเชื่อมั่นแล้วก็ปักใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็จะค่อนข้างที่จะเปลี่ยนยากนิดนึงนะคะ เป็นคนที่พูดน้อยขี้อาย รักการใช้ชีวิตแบบสงบแบบสุขนิยมหรือเปล่าคะ เออ เป็นบุคคลที่แบบมีความรักบ้าน รักคนในครอบครัวนะคะ เป็นอย่างยิ่งนะคะ มั่นคงทางด้านจิตใจด้วยนะคะ นี่ก็เป็น inner ของชาวปีฉลูนะคะ ใช่ไม่ใช่คอมเมนต์ด้วยนะคะ เอาแบบทิปเล็กๆเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ อ่ะ เรามาดูปีหกสี่ครึ่งหลังเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวปีฉลูบางคนอาจจะไปดูดวงของครึ่ง ไม่ใช่ของครึ่ง ของดวงรายปีมาแล้วนะคะ บางคนบางท่านนะ มาดูในปีหกสี่ครึ่งหลังหกเดือนที่เหลือนะคะ ต้องบอกว่าชาวปีฉลูนะคะ ปีนี้ก็จะเป็นปีฉลูของคุณนะคะ เป็นปีที่มันเป็น ดวงสมพงษ์กันนะคะ ซึ่งเป็นปีที่นักษัตรสมพงษ์ดวงชะตากับชาวฉลูกันเองอะ่ะ เออ มีธาตุดั้งเดิมนะคะ เป็นธาตุเดียวกันเนาะ ธาตุอะไรอะ่ะ มีธาตุทองนะคะ เป็นธาตุที่ควบคุมประจำปี นะคะ แล้วก็และมีธาตุดั้งเดิมเป็นธาตุน้ำและธาตุทองในตัว ก็ทางศาสตร์จีนนะ ก็จะเป็นปีที่แบบสมพงสมพงษ์กันนะคะ คือปีเราสมพงษ์อ่ะในเดือนนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ ในปีหกสี่เนี่ย บางคนก็อาจจะเกิดเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วแหละนะ สิ่งทั้งมีคุกเค้ากันไปนะ แต่ว่ามันเป็นปีที่ มันทุกคนทุกปีทุกนักษัตรมันเจอเจ้าโควิดหมดแหละนะ แต่มันก็ยังเป็นปีที่คุณสามารถที่จะราบรื่นนะ กับสถานการณ์ไปได้นะคะ มีความสุขแล้วก็มีความรุ่งเรืองในสิ่งที่คุณทำธุรกิจด้านธุรกิจค้าขายนะคะ ตำแหน่งการงานอย่างต่อเนื่องนะคะ ผ่านมาจากปี หกสาม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ดีนะคะ ในเรื่องของปีทองนะคะ ควรจะใช้เวลานะคะ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในช่วงที่แบบส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วงโกยหรือว่าช่วงแบบว่าเอาประโยชน์จากวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือเป็นการดำเนินการประสานอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่น สมมติว่าความรุ่งเรือง นะคะ ความรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเฉพาะในเรื่องของการก้าวกระโดดของธุรกิจ นะคะ มักจะมีแบบราบรื่นอ่ะ มันจะราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะการเข้าขึ้นมาเป็นผู้นำ โดยเฉพาะอะไรที่คุณสร้างสรรค์แบบมี passion อะไรอย่างเงี้ย นะคะ มันก็จะแบบรู้สึกว่ามันโฟลว์ขึ้นนะคะมองดูดีๆถึงความเป็นจริงปีฉลูเนี่ยจะเป็นคนที่เกิดมาเพื่อคนอื่นนะคะ เกิดมาเพื่อคนอื่นเสียสละนะคะ เสียสละ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเสียสละนะ แล้วถ้า ปีนี้นะ คุณควรที่จะรู้จักไขว่คว้าโอกาสนะคะ จะมีโอกาสเข้ามาหาคุณ โดยเฉพาะการเงินหรือว่าการเปิด บางคนเริ่มต้นขยับขยายก็ได้นะ ได้ขยับขยายหรือว่าเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะหรือว่าเริ่มต้นแบบทำอะไรใหม่ๆนะ ที่ฉีกแนวไปเลยอย่างเงี้ย เป็นช่วงจังหวะที่มันดีนะ โดยเฉพาะการใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณมันจะดีมากๆนะคะ มันจะค่อยๆออกมาเรื่อยๆนะคะ หรือจะใช้เวลาเนี้ยนะคะ ที่จะพัฒนาตัวเอง หรือว่าพัฒนาสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะคะ ให้ก้าวไปสู่เทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้มันแบบว่าดำเนินไปได้แบบ กับโลกปัจจุบันน่ะนะคะ ทำให้ทุกอย่างสามารถที่จะมีโอกาส บรรลุวัตถุประสงค์หรือว่าเป้าหมายที่ต้องการ อีกทั้งนะคะ ความล้ำหน้า ถ้าเราเรียนรู้ในเรื่องของการแบบล้ำหน้านวัตกรรม คู่แข่งทางธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย จะกลายเป็นแบบ เป็นผู้ตามเราอะนะคะ ส่งผลให้คุณสามารถที่จะเป็นคนที่แบบโดดเด่นมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับนะคะ ในองค์กรหน่วยงานหรือว่าสังคมส่วนรวมได้เป็นอย่างดีเลยนะ เออ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะ แล้วก็ปีฉลูนะถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่นะ ก็ถือว่าเป็นปีที่คุณช่วงครึ่งหลังคุณจะสามารถสร้างผลงานที่โดดเด่นได้ มีการปรับตำแหน่งได้ด้วยนะ หรือว่ามีโอกาสนะคะ ในเรื่องของงานที่คุณจะสามารถที่จะก้าวหน้าได้นะคะ แต่เนี่ยคุณทำมาแบบเป็นเต็มสิบแล้วนะคะ มันจะไม่สำเร็จได้ยังไง เหนื่อยหน่อยแต่ว่ามันสำเร็จนะคะ มันก็คุ้มค่านะคะ มีโอกาสปรับปรับเปลี่ยนนะคะ ก้าวหน้าได้นะคะ หรือว่าความรับผิดชอบทางภารกิจการงานของคุณมันเติบโตขึ้นนะคะเนาะ อ่า ไม่มีวันล้มหรอก เพราะว่าเราผ่านการล้มเหลวมานานหลายปีแล้วอะ เออ บางคนนะคะ รวมไปถึงชื่อเสียงนะคะ จะมีโอกาสที่แบบหวนกลับคืนมาแบบไม่คาดคิดเลยทีเดียว อันนี้แบบไม่คาดคิดนะหนึ่งเหรียญนะคะ สามารถที่จะแบบเกิดขึ้นได้ในหลากหลายรูปแบบแบบก้าวกระโดดนะคะ เออ หลายอย่างนะคะ หลายรูปแบบ แล้วก็ในเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะ มีโชคลาภแน่นอนแหละสำหรับชาวปีฉลูนะคะ เป็นปีที่สามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งได้นะ ครึ่งหลังเนี้ยขยับขยายอย่างที่หมอโบบอกนะ แต่ก็อย่าปล่อยให้ช่องโหว่ที่มันก่อให้เกิดความไหลลู่ไหล เขาเรียกอะไร รั่วไหลนะคะ ภายหลังได้นะ แต่ว่าปีหกห้าของคุณมันจะเป็นปีที่แค่กลางๆนะ มันจะไม่ได้แบบว่าปังเหมือนปีที่แล้วนะคะ จะเป็นปีแค่กลางๆเท่านั้น ดังนั้นจะทำอะไรก็คือพยายามทำกันไว้ดีกว่าแก้จะดีกว่านะคะ เออ รอบคอบนะคะ พิจารณาให้รอบคอบ ถึงการทำธุรกิจหรืออะไรที่มีเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงสูงก็ขอให้พิจารณาหรือว่า อ่า ถ้าเป็นช่วงสั้นๆนะคะ ในช่วงปีหกสี่นะคะ ก็ไม่มีปัญหามากนะคะ สามารถทำได้ แต่ถ้าปีหกห้าเราต้องวางแผนให้มันดีๆนะคะ เนาะ ถ้าอยู่ในปีหกสี่ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ อืม ในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ก็จะเป็นคงเส้นคงวาอยู่ไม่หวือหวาอะไรนะคะ อืม ไม่หวือหวา ไม่ค่อยที่จะแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่หวือหวา คือไม่หวาน แล้วก็ไม่เครียด ไม่ซีเรียส แต่บางคนสำหรับความรักก็ยังมีปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้ามือที่สามก็ได้นะคะ เออ ระวังสิ่งนี้ดีๆนะคะ อาจจะรู้สึกว่ามีอีโก้ใส่กัน หรือว่าหนักๆตึงๆ เขาทำงานหนัก หรือว่าเราทำงานหนักก็ได้นะคะ หมอบอกว่าไม่มีปัญหา แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะ ลองดูนะ โดยเฉพาะนวัตกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทางด้านสุขภาพนะคะ บางคนมีปัญหา ในเรื่องของสุขภาพ การทำงานหนัก การแบบทำอะไรหักโหมเกิดขึ้น หรือว่าความดันก็ได้ หรือว่าเกี่ยวกับภูมิแพ้อวัยวะอย่างนี้นะคะ แต่ในช่วงครึ่งหลังอาจจะดีขึ้นนะ รู้สึกว่าแจ่มใสขึ้น แข็งแรงมากขึ้นนะคะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้น มีพละกำลังมากขึ้นนะคะ แต่ระมัดระวังการไปทำอะไรที่หักโหมนะคะ หักโหม หรือไม่ได้พักผ่อนนะคะเนี่ย ก็ระวังสิ่งนี้นะ ส่วน หมอโบเห็นคุณควรที่จะพาร่างกายตัวเองนะคะ รีแลกซ์บ้างนะคะ สิ่งที่ไพ่พระพิฆเนศบอกคุณ รีแลกซ์พักผ่อนบ้างนะคะ กับบางสิ่งบางอย่าง ส่วนความรักขอเปิดไพ่ความรักก่อนนะคะ คนที่มีอิทธิพลกับคุณนะคะ หมอโบว่าน่าจะเป็นชาวมังกร ชาวธนู ชาวพฤษภก็ได้นะคะ ช่วงนี้ energy กำลังดีกำลัง flow ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ความรักนะคะ สามารถพัฒนาถึงขั้นแต่งงานได้ แต่ใครที่แบบว่ารู้สึกว่าความรักเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากการโยกย้าย หรือว่าทุเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆนานาสภาวะในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างนี้ก็มีนะคะ Clear your mind ความรักนะคะ Holding on holding on นะคะ A kid to remember เอาแหละความรักก็ไม่ได้มีอะไร แค่บางครั้งจะต้องปรับความเข้าใจกัน แล้วก็เพิ่มเติมความหวานให้กันบ้างนะบางครั้ง คนโสดจะมีใครเข้ามาไหม หมอโบมองว่าคนโสดคุณสามารถที่จะเจอใครสักคนเข้ามาได้นะคะ อ่า อาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ เด่นธนูอย่างเงี้ย ชาวธาตุไฟก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ไพ่พระพิฆเนศยังบอกเกี่ยวกับความรัก ถ้าใครที่มีโอกาสในเรื่องของการเปิดใจก็ควรที่จะเปิดใจด้วยนะคะ จะปังมากๆโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ ปังมากๆในเรื่องของการงานกับการเงินเนาะ ถือว่าเป็นช่วงครึ่งหลังที่ดีสำหรับชาวปีฉลูนะคะ กรุณาพิมพ์คำว่าขอบคุณโอกาส ชื่อเสียงโชคลาภแบบไม่คาดฝัน ที่กำลังเข้ามาหาฉัน ขอบคุณความสะดวกสบายนะคะ ครึ่งหลังนี้เป็น The Empress น่ะ ความสุขความสะดวกสบายจะเกิดขึ้นกับคุณ มีความสบายมากขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่ควรระวังโควิดนะคะ ยังไม่ได้ไปไหนยังติดเกาะเราอยู่นะคะ โควิด สถานการณ์ก็ควรที่จะระวังดูแลตัวเองนะคะ เอาล่ะ ยังไงก็ขอให้ชาวฉลูทุกคนนะคะ จงมีความสุขประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามหาคลิปไหนไม่เจอก็ไปดูได้ที่ playlist อย่าลืมไปติดตามที่เพจ แอท โบวี่หกสิบสี่ นะคะ Channel ไม่ใช่ Facebook นะคะ แฟนเพจในการดูดวงฟรีหรือว่าแจกเสื้อยิปซีนะคะ ขอบคุณมากมายเลย เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ให้หมอโบด้วยนะ สวัสดีค่ะ